สบายดีเนาะมันนี้ก็มาลินเสือมังกรคือเก่าเนาะมีเทือนที่สองพันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันนี้จะไปสร้างกําไรไล่สํนะาไดรเนาะเหน๋ยวมันเบิ้งนากันเลยเนาะตอนนี้ขอไปฟ้าโอ้ยบทันเนาะ <c oughs> ขอไปฟ้าเป็นบทันมาเป็นอย่างเนะาะเบิ้งไปก่อนเนาะตาเมื่อหนึ่งโอ้โหถ้าไปก็โดนแล้วสิเนาะหมา อนนี้จัดไปเลยพี่น้องจัดไปเบาๆสองพันสองพันสองร้อยเนาะจัดไปเบาๆสองร้อยพี่น้องว่ามันสีได้บอเนาะตอนนี้เอาจะลงสามกับสามบอเนาะมามาันรยนุ่มกันเปิดมา หกแต้มสิบโอ้โหไม้เดียวโดนเลยเนาะพี่น้องเนาะเกินไปไม่ทำอิดก็โดนไปแล้วพี่น้องอันนี้น่าจะออกฟ้าเนาะไปฟ้าเลยพี่น้องอืมบอคอยมันใจนะพี่น้องหนาะยเทพาไปเลยเนาะบบยานเนะาะใบกมันเสียอ,อ๋อวะ ขอให้เข้าตานี้แดงสองฟ้าสองสีออกบ่อหกแต้โอ้โหเกินไปสองไม้เนาะพี่น้อง,งที่นี่สองพันเนาะถ้าไปแบบนี้สูงสุดก็ห้าไม้เนาะตามบอกเขาจาักไม้ก็ถือว่างดทึนเมื่อตัวอะไรเนาะเอา ค่อนข้างว่า,าใจร้อนน้อยนึงเราได้เนาะตอนนี้เนาะ <c oughs> ไปบ้างเนาะน่าจะปิงปองแล้วเนาะไปปิงปองเบ้งถ้าปิงปองตอนนี้เข้าถือว่าอ่านเกมถือเนะาะตามอกเขาก็ถสือว่าโอ้ไม่น่าเลยเนาะไม่น่ามันลินเลยโอ้โหปลาทูซีแต็มก็ยังกินได้เนาะ เกินไปพี่น้องเงินเตะแปดร้อยเนาะสองพันเนาะไปไม้ใหญ่ก็แป๊บเดียวก็เมินเนาะพี่นอ้องบอ้ได้น้ำลินเดอถ้าไปไม้ใหญ่น,นั่นนี่มามางไปน้ำนตาลนี่สีเขาวน่นี่ตองฟ้าเนาะทำบุฟฟาถือว่ามันล็อกเขาแล้วเนาะเกมมันล็อกเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยฟ้าตรงานานโอ้โหโดนเลยสัตว์บอกเข้าจักตาเลยพี่น้องป้าโทษเกมแบบนี้อันยากแล้วละ่ะซูมบ่ไหวเขาเจาแล้วละ่ะตอนนี้เถึ่นน้อยโปรดสิบไปแดงยันออกฟ้าอีกเนาะไปฟ้ายันออกแดงอีกเอา้า ไปฟ้าใจบ่อันัเนาะใจกระบวนกระวายเนาะไปฟ้าอย่างเดียวถ้าออกแดงเหรียนติดก็ถว่าเสียไปซะเนาะโอเคเนาะเสียเลยถือว่างามเนาะเสียไปถ้าเป็นแบบนี้นะห้าสิไปแดงมันฟันออกฟ้าเนาะเ้าสิไปฟ้า,ฟามันเปออกแดง อันนี้นอะสิตัดสินใจไปแดงนะว่ามันเสีอ่ยอกแดงบอกแต่กกว่าลากของมุ่งเหยื่อซ้ำไหนนะสุดสุดก็ห้าไม้หกไม้ก็สีเล่นมาเป็นฟ้าคือเกนะ้าเนะแต่ว่าเบิ่งไปน้ำการเบิ่งเนาะตาน,นี่เข้าหรือบ่เข้ามาลุยน้ำการโอเคบวกไม้เดียวพี่น้อยบวกไม้เดียว ไม้นี้เป็นไม้สุดท้ายแล้วนะว่าสิมั่นใจไปทางใดเนาะตัดสินใจไปฟ้าเลยเพราะว่ามันลากยหาวาโพนแล้วเนาะไปฟ้าบ้งถ้ามันออกตานนี้อ่าฟ้าถือว่ามันตัดเนาะคันบนถือว่ามันตัด โอ้โหบอตตัดเถอะโอ้โหแม่แดงมึงเอ้ยมาเงาเกินป้าเถอะไม้สุดท้ายพี่นอ้องเลยใจสั้นเลยพี่นอ้องสองพันแป๊บเดียวสองพันแป๊บเดียวก็ไปหมดเอาตัดไฟฟ้าเลยเป็นตัวนี้เลยเนาะ เวลาที่เขาไปแดงด้วยสะโพมันผัดบอกเง่าสานี้ตอนที่เขาบูไปมันผัดออกรักเง่าตัวนี่เนาะโอ้โหจำเลยมัดตัวเลยไปน้อยอ่านเกมบอกเข้าเลยเนาะตอนนี้